สี่ สอง สี่ สี่ หก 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 Facebook และ ไลน์ ที่ ไอ ดี เก้าสี่ เอฟ เอ็ม Club
เอาล่ะพร้อมแล้วกับช่วงนี้เลย Play Game Same Me กับผมดีเจตั้มอภิวัฒน์นะครับ Play Game Same Me Play Game Same Me ต้องบอกเลยว่าเรื่องนี้เนี่ยนะฮะจือปากจริงๆเลยนะครับไม่เล่าให้ฟังไม่ได้จริงๆนะฮะเกี่ยวกับประเด็นดราม่านะฮะเกี่ยวเกมผีไทยที่ขึ้นชื่อระดับโลกเลยนะครับที่หลายคนน่าจะรู้จักกันนะก็คือเกม Home Sweet Home นั่นเองนะซึ่งเราเองก็คือเล่นจบไปแล้วทั้งสองภาคเลยนี่ขอขิงหน่อยคือต้องบอกเลยว่าในภาคแรกของเกมนี้เนี่ยคือทำได้ถึงรสชาติมากๆจริงๆนะสำหรับคนที่ชื่นชอบแนวสยองขวัญอะไรอย่างงี้นะฮะโอ้โหบอกเลยในช่วง part สุดท้ายของเกมภาคแรกเนี่ยนะฮะก็จะเป็นแบบผีไทยอ่ะชุดนางรำเลยอืมแล้วก็ในใน อี พี ที่สองใช่ไหมก็จะเป็นแบบนางรำแบบในช่วงต้นเกมเลยประมาณนั้นนะครับซึ่งแน่นอนว่าเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นประเด็นดราม่าเพราะว่ามีคุณคนหนึ่งนะฮะชื่อคุณคิดภูวพัฒน์นะครับที่ปรึกษาคณะอนุกรรมาธิการ e-sport นะครับได้มีการทวิตข้อความนะครับว่าเพิ่งรู้จากที่ประชุมอนุนะฮะว่าเกม Home Sweet Home นะฮะตอนแรกที่จะเอาท่ารำไทยต่างๆใส่เข้าไปในเกมแต่ว่ากระทรวงวัฒนธรรมไทยบ้านเรานะครับห้ามใช้เพราะว่าอาจจะทำให้คนเนี่ยกลัวการรำไทยนะครับเพราะว่าในในเกมเนี่ยต้องบอกว่ามันก็คือเป็นผีนางรำอ่ะซึ่งผีนางรำอ่ะไม่ได้ปรากฏครั้งแรกในเกมนี้คุณนะฮะถ้าเกิดมองย้อนกลับไปเนี่ยมันโผล่ในหนังไทยหลายเรื่องมากๆเลยทีเดียวนะฮะอ่ะอย่างผีสามบาทอย่างเงี้ยอันนี้คือท่อนแขนนางรำใช่ไหมจำกันได้ใช่ไหมแล้วก็มีอีกหลายเรื่องเลยทีเดียวที่มักจะเอาความน่ากลัวของนางรำไทยเนี่ยนะฮะมาเป็นผีที่แบบแนวสยองอะไรเงี้ยนะแล้วก็บทดนตรีไทยใช่ไหมซึ่งตรงนี้เนี่ยตอนแรกที่เขามีการโพสต์ Twitter แบบนี้นะครับเพราะว่าเนี่ยแหละกระทรวงเขาให้ผลว่ากลัวคนกลัวนางรำไทยประมาณนั้นนะครับเลยทำให้ทางผู้สร้างนะครับต้องคิดท่ารำเองใหม่หมดนะครับแต่เราจำได้ว่าตอนที่เล่นใน อี พี ในภาคแรกเนี่ยนะฮะ ก็ยังมีความรำไทยอยู่นะ คือมันก็ค่อนข้างจะขนลุกขนชันพอสมควรนะฮะแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยทำให้อ่าทำให้กลายเป็นประเด็นนะฮะซึ่งเมื่อเช้าเนี่ยรู้สึกว่าโอ้โหมีการแซวกันยับเป็นมีมเลยนะฮะว่ากลัวผีนางรำไทยกลัวคนแบบว่าภาพลักษณ์ของวัฒนธรรมไทยเกี่ยวกับนางรำเนี่ยมันมันเสียหายอะไรอย่างงี้นะ <laughs> โดนแซวไงล่าสุดนะครับทางด้านของผู้กำกับเกม Home Sweet Home อย่างคุณแซคสรุตทับลอยนะครับ ผมชื่นชมพี่มากบอกเลยตรงนี้นะฮะก็ได้มีการทวิตเพิ่มเติมนะฮะว่าจริงๆแล้วนะครับไม่ใช่ท่ารำผิดหรือว่าแก้ท่ารำใหม่ครับแต่ว่าประเด็นดังกล่าวที่ทำให้เกิดความเข้าใจผิดคลาดเคลื่อนกันไปเพราะว่าคือตอนแรกเนี่ยนะฮะทางด้านผู้กำกับนะครับทีมงานเนี่ยนะฮะเขามีการไปขอภาพประกอบในเกมไม่ว่าจะเป็นเครื่องดนตรีไทยแล้วก็รูปภาพแบบสอนท่ารำต่างๆซึ่ง อ่าลองนึกภาพตามคุณอาจจะเคยเห็นในช่วงเด็กๆใช่ไหมเป็นแบบโปสเตอร์อะโปสเตอร์นางรำอะใช่ไหมที่มันจะมีภาพรำไทยอะไรอย่างเงี้ยต่างๆสี่ภาคนู่นนี่นั่นนะเราอาจจะเคยผ่านตากันมานะฮะซึ่งเขาเนี่ยมีการไปขอรูปแบบสอนท่ารำต่างๆนี่แหละนะฮะซึ่งจะเอามาแบบเหมือนกับว่าใส่เป็นฉากในเกมประมาณนี้นะครับเป็นความรู้เกี่ยวกับศิลปะการรำและดนตรีไทยนะครับซึ่งแน่นอนว่าตอนแรกอะเจตนาของผู้สร้างเองเขาก็อยากจะมีการแทรกความเป็นไทยลงไปในเกมผ่านทางแบบพวกโปสเตอร์ที่เขาจะไปแปะไว้ในเกมประมาณนี้แหละนะฮะแต่ว่าทางกระทรวงวัฒนธรรมไทยเนี่ยเขาไม่ได้ให้ความร่วมมือนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเขาบอกว่าเขาอ่ะก็เจตนาดีนะแต่ก็ถูกปฏิเสธนะครับและบอกว่าตัวเกมจะทำร้ายศิลปะวัฒนธรรมไทยนะครับและบอกให้เราทำผีนางรำออกมาเนี่ยคนจะกลัวกันนะฮะเขาก็เลยมีการหยุดชะงักความคิดไปพักใหญ่นะครับแล้วก็บอกให้น้องที่วาดอาร์ตภาพขึ้นมาเนี่ยนะฮะ คือวาดขึ้นมาเองเลยนะครับวาดเองดีไซน์ขึ้นมาเองใหม่นะครับซึ่งเขาบอกว่าผีนางรำที่อยู่ในเกมนี้นะครับเป็นการตัดสินใจปรับแก้ดีไซน์ผีนางรำใหม่นะครับที่อาจจะมีการหลีกเลี่ยงความเป็นไทยที่กระทรวงเขากลัวนะฮะว่ามันจะทำให้ภาพลักษณ์ของนางรำเนี่ยเสียหาย <laughs> ประมาณนี้นะฮะซึ่งเขาบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะในในเกม Final แบบก่อนที่จะออกมาสู่ตลาดเนี่ยนะฮะเขาได้มีการปรับแก้นางรำใหม่ให้มีความสวยงามแล้วก็ลดความน่ากลัวลงจริงเหรอ ตอนเล่นนี่มันไม่ได้ลดความน่ากลัวลงเลย <laughs> แต่ก็คือไม่ได้ออกมาน่ากลัวอย่างในโปสเตอร์ที่เห็นนะครับซึ่งแน่นอนนะครับว่าอ่ะคนที่ได้เล่นเกมไปแล้วเขาบอกว่าถึงแม้ว่านางรำที่ปรากฏในเกมจะเป็นผีนะฮะแต่ก็ยังคงความสง่าและสวยงามอยู่ประมาณนั้นนะฮะอ่ะอันนี้ก็เป็นประเด็นดราม่านะเราเชื่อว่าคุณที่ได้ดูดูข่าวนี้หรือว่าคนที่ได้เล่นเกมนี้หรือว่าแม้แต่คุณจะดูนัก cast เกมก็ตามนะก็ต้องพบว่านะครับนางรำนะฮะและความเป็นผีไทยเนี่ยมันก็อยู่คู่กับบริบทของสังคมไทยมาอย่างยาวนานใช่ไหมหนังไทยตั้งแต่เราเกิดมาเนี่ยเราเห็นผีนางรำมากี่เรื่องแล้ววะ <laughs> นะเอาเป็นว่านะจริงๆแล้วเรื่องนี้นะถ้าเรามองในเจตนาที่ดีของทางผู้กำกับเองนะก็ต้องถือว่าเกม Home Sweet Home อ่ะถือว่าเป็นการบุกเบิกวงการเกมไทยเลยก็ว่าได้ซึ่งเกมเนี่ยนะครับสร้างโดยทีมงานคนไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับและจำได้ว่าช่วงนั้นเนี่ยเราแบบตื่นเต้นมากที่ได้เล่นเกมนี้นะเพราะว่าลงทุนซื้อ Day one เลยนะซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็มีกระแสที่แบบว่าคนเข้าไปโหลดเถื่อนกันมาทำให้ผู้พัฒนาเกมนั้นถึงขั้นท้อใจกันเลยนะฮะซึ่งก็อยากจะให้ support กันนะจริงๆเพราะว่านานๆทีเราจะได้มีการได้เล่นเกมด้วยฝีมือคนไทยที่แบบคุณภาพแบบขนาดนี้นะฮะเอาเป็นว่าคือเราก็อยากจะ support กันอย่างสม่ำเสมอแหละและดราม่าที่เกิดขึ้นนะก็แล้วแต่วิจารณญาณของคุณฟังแล้วกันนะครับและนี่คือทั้งหมดของ Play Game Same Me กับเย็นวันศุกร์นี้นะครับ Play Game Same Me Play Game Same Me.